สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พามาชมเห็ด ที่ตากไว้นะคะ เห็ดที่เก็บมาได้แต่ละวันก็จะเอามาตากไว้แบบนี้นะคะ ตากไว้ให้แห้ง ไม่ใช่แห้งสนิทนะคะ แค่แห้งนิดหน่อย อย่าให้เขาเปียกน้ำมาก เพื่อที่จะรอส่งลูกค้านะคะ วันนี้ก็ได้เห็ดมาเยอะเลยค่ะ เห็ดที่เห็นนี้ยายก๋งก็เก็บแค่วันเดียวนะคะ ถ้ามีเวลาเดินเก็บ เห็ดปีนี้เห็ดเยอะมาก ยายก๋งจะตากไว้รอส่งลูกค้า พร้อมๆกันกับของพี่สาวค่ะ พี่สาวยายก๋งจะเป็นคนเอาไปส่งให้นะคะ ยายก๋งก็จะเป็นคนไปเก็บ และก็มาดูแลรักษา 2-3 วันเราก็จะส่ง ให้ลูกค้าครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะมีเพื่อน คนไทยช่วยเก็บอีก 2-3 คนนะคะ เพื่อจะเอาไปส่ง แต่ละครั้ง เราจะต้องส่งให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่หรือไม่ก็เท่าที่เขากำหนดมา อันนี้ก็ตากมาได้1 วันกับ1 คืนแล้วนะคะ บางทีเราก็ใช้พัดลมนะคะ ช่วยเป่า ให้เขาแห้ง ยายก๋งก็จะปู พลาสติกด้านล่างนะคะ อันนี้เป็นพลาสติกอยู่ด้านล่าง แล้วก็เป็นหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ก็ใส่ให้หนาหน่อย แล้วก็วางเห็ดข้างบน เขาจะได้ดูดซับน้ำออกจากเห็ดนะคะ และก็รอ เอาไปให้พี่สาวค่ะ นี่ไม่รู้ว่ากี่กิโลนะคะ เพราะเราได้เห็ดมาเราไม่ได้ชั่งเลย เราไม่มีห้องตากเห็ดนะคะ ยายก๋งก็เลยตากไว้ ใต้โต๊ะหน้าทีวีค่ะ ดอกเห็ดก็สวยมากเลยค่ะ อยู่หน้าทีวีนะคะ ก็จะตากไว้งี้แหละจนกว่าจะ ถึงวันที่พี่สาวให้เอาไปส่ง เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ยายกงจะตากเห็ดไว้สองที่ค่ะ ตรงนี้จะเยอะหน่อย แล้วนี่ก็เป็นเห็ดอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ยายกงตากไว้ เราไม่มีที่ตากค่ะ ที่นี่ก็ตากเหมือนที่เห็นเมื่อกี้ค่ะ อบพลาสติกก่อนค่ะ แล้วหนังสือพิมพ์ แล้วก็จะวางเห็ดข้างบน แล้วก็จะมีพัดลมเป่าบ้าง เพื่อให้เห็ดแห้ง ยายกงก็จะตากเห็ดไว้ตรงพื้นนะคะ ในห้องนอนค่ะ อยู่ข้างๆเตียงพ่อบ้านค่ะ พ่อบ้านก็ไปนอนอีกห้องหนึ่ง ส่วนยายกงก็นอนเฝ้าเห็ดตอนกลางคืนค่ะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ส่วนตรงพื้นก็จะเป็นเห็ด เห็ดอันนี้ก็จะส่งวันเดียวกันกับที่เห็นด้านนอกนะคะ ยายกงก็จะให้พี่สาวไปส่งให้ และก็รับออเดอร์มาจากพี่สาว คือช่วยเก็บเห็ดส่งให้พี่สาวค่ะ ก็จะส่งอาทิตย์ละครั้งนะคะ เห็ดของยายกงก็ ไม่แน่ใจว่าจะถึง 20 กิโลไหม เพราะพี่สาวให้ออเดอร์มา 20 กิโลต่ออาทิตย์ค่ะ ยายกงก็จะเปิดพัดลมเป่าเป็นบางครั้งนะคะ เพื่อให้เห็ดเขาแห้งเขาจะได้ไม่เน่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่เราคัดออกนะคะ เป็นเห็ดที่เขาจะเสียเราคัดออก เห็ดนี้จะเอาทิ้งนะคะ บางทีเราจับไป เขาจะลื่นๆค่ะ ลื่นๆแล้วเหมือนเปียก แล้วก็เหนียวนิดๆ เขาอยู่ได้ไม่นานค่ะ เราจะคัดทิ้งเลย เพราะว่าถ้าเขาเน่าแล้วอะเขาจะไปเน่าเพื่อนด้วยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจคัดออกเลย เราไม่ได้ส่งให้แม่ค้านะคะ แบบนี้เปียกเกินไป มาลุ้นกันค่ะว่ายายก๋งจะได้เยอะกว่า 20 โลไหม ดอกสวยๆแบบนี้ก็ใส่ไปด้านล่างเลยค่ะ ถ้าเจอนะคะ หมวกเขาจะได้ไม่เสียค่ะ
Är det lapp?
เดี๋ยวก็จะเขียนมาแบบนี้นะคะ เป็นชื่อยายกงแล้วก็จำนวนเห็ดที่ใส่ 2.5 2 กิโลครึ่ง
Mm.
วันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ได้เยอะค่ะเพื่อนๆ ได้ 23 กิโลครึ่ง แต่ยายกงจะให้พ่อบ้านเขียนแค่ 23 กิโลค่ะ เดี๋ยวยายกงจะโทรไปบอกพี่สาว พี่สาวจะได้ไม่ต้องเอาไว้เผื่อ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ถือว่าได้ 23 กิโลเยอะมากเลยอาทิตย์นี้
2, 4, 5, ja just det.